ตอนกฎบนท้องถนน
แล้วเข้าพ่อเร็วเร็ว
เร็วเข้าค่ะ
เฮ้ยวันแสนสุข
ใช่ ที่สวนสนุกวันนี้จะต้องมีคนเยอะมากแน่ๆเลย
เร็วเข้าทุกคนเร็วเร็วเข้า
จ้าถ้าเราอยากไปก็ไปกันเลย
เย้
พร้อมแล้ว
ซูซี่
ลูกต้องรัดเข็มขัดด้วยนะ
ไม่มีทางหนูไม่อยากรัด
ซูซี่ถ้าลูกไม่รัดเข็มขัดเราจะไม่ให้ไป
ก็มันอึดอัดนี่คะหนูไม่อยากรัด
เธอหน้า
จะขยับตัวก็ไม่ได้
เอาล่ะทุกคนพร้อมจะสนุกกับวันหรรษากันแล้ว
ชโย
ไปกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยหวังว่าพวกเขาคงไม่ไปที่เดียวกับเรานะ
พ่อครับเราจะถึงเมื่อไหร่แล้วครับ
ปล่อยหนูเถอะปล่อยหนูออกไป
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ใช่ อาจมีอุบัติเหตุ
เคลลี่สถานการณ์ที่นั่นเป็นไงบ้าง
แย่โพลี่รถติดกันเป็นแถวยาวเหยียดเลย
รับทราบนายดูแลการจราจรไปเรากำลังไปแล้ว
จะไปเดี๋ยวนี้โพลี่
เห็นอะไรไหมคะ
ดูเหมือนจะมีอุบัติเหตุนะเราคงติดอยู่ตรงนี้สักพักล่ะ
ฮะโถ
หยุดรถก่อนนะครับเอาละคุณไปได้ครับ
ฉันอยากกินด้วย
ได้สิ
ไม่ถึง
เร็วสิซูซี่เธอต้องเอื้อมให้ถึงเออฮะ
ส่งมาเอามานี่ฉันหิวนะ
เอาล่ะพอได้แล้วซูซี่กลับไปนั่งที่
นี่หยุดสิ
ฮะซูซี่ตายจริงเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เขาเขาทำ
เควินทำไมล่ะ
ผมเปล่านะฮะน้องนั่นแหละผิด
ซูซี่เลิกร้องไห้ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วการจราจรเป็นไงบ้างเคลลี่
รถไปได้คล่องตัวแล้วโพลี่
ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านละ
เอาละเก่งมากทุกคน
เอาละการจราจรคล่องตัวแล้วอีกเดียวก็คงจะถึงแล้วล่ะ
พ่อครับผมต้องแวะแล้วล่ะครับพ่อ
รอหน่อยได้ไหมเควินมันไม่มีห้องน้ำเลยอะ
ไม่ไหวแล้วมันกำลังจะออกผมกลั้นไม่ไหวแล้วครับ
ก็ได้เคฟพ่อจะจอดตรงนี้ให้ โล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 
เกิดอะไรขึ้น
เควิน ไม่ใช่ฝั่งนั้น โอ้ยเหตุฉุกเฉินโอ้ย
รอยเทอรี่เกิดเรื่องแล้ว
เกือบไปซะแล้วนะเควิน
ไม่เป็นไรนะเควิน
ครับ
โชคดีที่รอยกับฉันรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้ทันการนั่นเป็นหน้าที่ของเรา
พ่อผิดเองพ่อไม่ควรจอดตรงที่ห้ามจอด
งั้นผมจะอธิบายถึงกฎระเบียบด้านความปลอดภัยที่สำคัญมาก
เยี่ยมไปเลยโพลี่
ข้อแรกคุณควรจอดตรงข้างทางเท้าเวลาที่เข้าและออกจากรถมันอันตรายถ้าใช้ข้างถนนเพราะถ้าคุณทำผิดกฎจราจรอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ ข้อสองมันเป็นกฎที่คุณต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเวลาที่อยู่ในรถ ไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งของเด็กหรือแบบทั่วไปก็ต้องรัดเข็มขัดเตือนผู้ใหญ่ว่านี่คือกฎด้วย ข้อสามจำไว้ว่าเด็กๆควรจะนั่งอยู่เบาะหลังเสมอ เบาะหน้าเป็นที่ที่อันตรายหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ซึ่งจะยิ่งอันตรายมากขึ้นสำหรับเด็กที่นั่งตักคนที่นั่งเบาะหน้า หากไม่มีการป้องกันจากเข็มขัดนิรภัยอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น และเด็กๆห้ามต่อสู้หรือว่าเล่นแรงๆขณะที่รถเคลื่อนที่โอเคไหม
ครับ
ขอบคุณโพลี่เราจะไม่ลืมเลย
ในที่สุดก็ถึงสักที
เอ้ย
เควินเป็นอะไรไหมลูก
มีอะไร
เอ้ยมันปลอดภัยพอที่จะออกจากรถได้หรือยังครับ
ได้แล้ว
ลงไปเลยจ้า
เหรอ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ความปลอดภัยของสัตว์ป่า
เอาล่ะทุกคนฟังนะ เราจะได้เจอพวกสัตว์ป่าอีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้มีหมูป่าพังรั้วและบุกเข้าสวนของทรักกี้ เมื่อวานคุณวิลเลอร์เห็นหมีตอนเขาไปเดินป่า ที่ตั้งแคมป์ก็มีคนเห็นงูด้วย
ฮะงูเหรอไม่นะเราต้องดูแลไม่ให้คนเป็นอันตรายเมื่อบังเอิญเจอสัตว์ป่าเหล่านี้
ถูกแล้วเราควรติดป้ายเตือนใกล้ป่าคนจะได้ระวังตัวกัน
ดีมากเป็นแผนที่ดี
จัดไปเลย
พวกนายพร้อมจะถ่ายรูปแล้วยัง
แน่อยู่แล้วทะดานนี่กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเจ๋งมะฉันชอบมาก
ปีเตอร์ถ้าจะถ่ายรูปให้สวยนายต้องมีมากกว่ากล้องดีๆนายต้องเก่งด้วย แบบนี้ และนี่และนี่
ใช่คืองี้ฉันอยากได้รูปถ่ายสัตว์ป่าเยอะๆก่อนฟ้ามืดนะ
ได้
ฮะอย่าเพิ่งรอก่อน นี่จะทำให้ฉันได้รูปถ่ายกระรอกที่สวยที่สุด เจ้ากระรอกฮะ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  หยุดวิ่งหนีน้องกระรอกอึกโยเฮ้อเออโอ้ โอ้ โอ้
โหลูกนกน่ารักจังเลยเรียกฉันว่าปีเตอร์นะช่างภาพขั้นเทพ โอ้ <laughs> อยากเซลฟี่ด้วยกันไหมโอเค ยิ้มนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะเอ้ยเอ้ยก็ได้ก็ได้ฉันจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้
ว้าว ผีเสื้อสวยมากเลยถ่ายรูปนี่สนุกจริงๆนะว่าไหม
ไม่ใช่
แน่
พวกนายไปโดนอะไรมา
ถ่ายภาพธรรมชาติมันโหดกว่าที่เราคิดไว้
ฮะ
ฮะฮะ
โอ้ ลูก
กวางนี่นะ
เยี่ยมเลยแบบนี้เราต้องไม่พลาดแน่นอนเอาเลยนะ
ไปเลยไปเลย
เออ
ฮะ
เออรอเดี๋ยวพวกนายรู้ว่าไม่ควรเข้าไปในป่าลึกนะ
ฮะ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  เยี่ยม ว้าวของง่ายง่าย
ฮะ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 ปะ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 ปีเตอร์
จอนนี่เงียบก่อน เราไม่อยากให้กวางตกใจกลัว เกือบได้แล้ว เอ้ยงูงูมาแล้วฮะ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 เอ้ยเออ
ปีเตอร์ นี่นายเจ็บไหม
เอ้ย ข้อเท้าฉันน่าจะแพลง ฮะ เออเออเอ้ยงูมาแล้วงูมาแล้ว
วันนี้ที่ในป่าเงียบจังนะ
ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย
อะไรนะ
ใครก็ได้ช่วยเราด้วย ฮะ
ฮะแอมเบอร์ ฮะ นี่มีอะไรแอมเบอร์ปีเตอร์ตกลงไปในรังงูแล้วขึ้นมาไม่ได้ แย่ละสิ
ฮะ เออเออเฮ้ยเออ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  ฮะ ไปให้พ้น
ปีเตอร์หยุด
แอมเบอร์
เธอต้องไม่ยุ่งกับฝูงงูมันจะทำร้ายเธอถ้าเธอทำร้ายมันก่อน
จริงจริงเหรอ
จริงเกาะไว้แน่นๆนะได้เวลาพาเธอออกจากรังงูแล้ว
เออ
เธอปลอดภัยแล้วทำใจให้สบายเถอะนะ
อืมขอบใจมากแอมเบอร์
ขอบคุณนั่นมันอันตรายมากเธอไม่ควรรบกวนสัตว์ป่า
ก็ฉันไม่รู้ว่าตกลงไปในรังงูนี่นะ
เราต้องจำไว้ว่าป่าเป็นสถานที่อันตราย เราต้องอยู่ตรงพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นพื้นที่เดินป่า การเดินออกนอกเส้นทางทำให้เธอเจอกับสัตว์ป่าได้ ถ้าเธอเจอกับสัตว์ป่าเข้าอย่าปาอะไรใส่มันหรือร้องหรือวิ่งหนีเพราะนั่นอาจทำให้มันกลัวหรือว่าโกรธมากขึ้นซึ่งยิ่งแย่ลงวิธีที่ดีที่สุดคือค่อยๆถอยห่างช้าๆประเมินสถานการณ์และถ้าจำเป็นให้ซ่อนตัวหลังต้นไม้หรือก้อนหิน เข้าใจนะจำไว้ว่ามันง่ายมาก
เราจะจำไว้
งูมาแล้ว
โอ้เอ้ยแค่น้องก็รอด
ตอนเล่นลูกบอลให้ปลอดภัย
ว้าวบอลลูกใหม่ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็อ้อนวอนมานะสิในที่สุดพ่อแม่ฉันก็ซื้อให้
ว้าวขอดูหน่อยสิสวยและเด้งดีโอ้มันใช่เลย
นายทำอะไรอ่ะ
เอาวะ
เฮ้ยนายทำเลอะหมดเลย
เฮ้ยงั้นนายทำอะไรอ่ะจะดูหรือว่าเล่นมัน
ก็ต้องเล่นมั้ง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ให้ก็ตาม
นายอยู่แล้ว
เฮ้ยมาเอา
เร็วเข้าดักไปที่สวนกันเถอะ
นี่ไอ้มา
สับขาเหรอ
นี่เฮ้ย
โอ้
ย
เฮ้ลูกบอลอยู่ไหนอ่ะ
เออเควินดูนั่น
โอ้โทษทีนะ
บอลของฉัน ไม่ไม่
โอ้โถฉันพยายามจะหยุดรถแล้วแต่พวกเธอไม่ควรเล่นบอลใกล้กับถนน
เควิน
ไม่บอลของฉัน
โถแย่เลยเควินเสียใจมาก
ใช่
ฉันเสียใจที่ลูกบอลแตกแต่โชคดีแล้วที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
ก็ใช่อ่ะแต่เด็กๆผิดหวังกันมากเลยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วโพลี่
อืมฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะนะ
เยี่ยมอะไรเหรอ โอ้
อ่าเรียบร้อยเหมือนใหม่
อ๋อ มันดูน่าเกลียด
เสียใจจ้ะคราวหน้าลูกควรระวังให้มากขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาดของลูกห้ามไปเล่นใกล้ถนน
ไม่ต้องห่วงครับเราไม่ไปหรอก
นี่เอามานี่เลย เออโอ้ย
อย่าลืมที่แม่เพิ่งพูดเมื่อกี้สิ
เออใช่โทษที
มันน่าเบื่อที่ทำได้แค่ถือบอล
ไม่ฉันฉันจะถือเอง
ไม่นี่ของฉันฉันจะถือเอง
เอามันนะ
ฉันถือเอง
ฮะ เฮ้ย ฮะไปเก็บมา ไม่นะ
เควินกับดักต้องมาอยู่บ้านแน่เลย ฮะ เควินถอยไป
เฮ้ย
เควินไม่เป็นไรนะ
ครับ ขอบคุณมากครับโพลี่
เควินดัก วันนี้เกือบจะมีอุบัติเหตุครั้งที่สองแล้วนะ
ผมรู้แต่คราวนี้ผมพยายามถือลูกบอลเอาไว้โพลี่
เควินเธอหาลูกบอลลูกใหม่ได้แต่จะหาชีวิตใหม่ไม่ได้นะ
ครับ
จำกฎกติกาง่ายๆไม่กี่ข้อในการเล่นลูกบอลได้ไหม
ได้ครับ
อย่าเล่นลูกบอลในที่ที่มีรถแล่นไปมาเล่นในสวนสาธารณะ เวลาที่จดจ่ออยู่กับลูกบอลเธออาจไม่รู้ว่ารถกำลังเข้ามานั่นถือว่าอันตราย ถ้าลูกบอลออกนอกถนนก็ไม่ควรวิ่งตามมันไป รอจนกว่าลูกบอลจะหยุดข้ามถนนอย่างระวังจากนั้นค่อยหยิบมันหรือให้ผู้ใหญ่เก็บลูกบอลให้
ตกลงโพลี่
และตอนนี้ทาดา
นั่นอะไรครับโพลี่
ถุงใส่ลูกบอลเธอควรจะถือลูกบอลแบบนี้และไม่ต้องกังวลว่ามันจะกลิ้งไปไหนไกลเวลาที่เธอถือลูกบอลไว้จึงมักมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอันตรายเวลาที่ไม่ถือถุงใส่ลูกบอลก็ให้ใช้ถุงพลาสติกแทน อ่าเควินนี่ของเธอนะ
ขอบคุณเฮ้ดักว้าว ลูกบอลใหม่ด้วย
ว้าว
ขอบคุณครับโพลี่
คือความจริงแล้วลูกบอลมาจากดัมเนี่ย
รถบรรทุกเหรอ
เขาบอกว่าเขาเสียใจที่ขับรถเหยียบลูกบอลของเธอ
ว้าวใจดีจัง
ใช่ เอาเลยมาแย่งให้ได้สิ
มาเลยดักเตะเลย เย้
ฮะฮะฮะ โอ้ย เอ้ย
เฮ้
ฮะ
เมื่อต้องหลงทาง
พ่อรีบหน่อยเร็วเข้า
ลูซี่จับมือพ่อไว้กันหลงทาง
แต่เราจะไปดูโชว์สายนะคะ
เดี๋ยวรอด้วยลูซี่
โอ้ยไม่นะวิ่งช้าหน่อยได้ไหม
โหมีคนแห่มาดูละครเรื่องสโนไวท์กันเยอะเลยนะ
เฮลลี่ต้องคอยจับตาดูให้ดีมีคนมารวมตัวกันเยอะคือฉันไม่อยากให้มีเหตุการณ์คนหาย
ฉันจะช่วยเอง
ไงจ๊ะเจ้าหญิงคนงามข้านำแอปเปิลสดใหม่มาให้อยากลองกัดดูสักคำไหม
อุ๊ยตายท่านใจดีจัง
อย่านะอย่ากินแอปเปิลนั่นพ่อคะอย่าให้เธอกินนะ
ไม่นะลูซี่แค่ละครเอง อ่ายอดรักลืมตาเถอะนะ
ดูสิพี่พวกเขามีความสุขช่วงนี้
จบแล้วเหรอ
ขอบคุณมากหวังว่าจะชอบกันนะ
เย้
เย้ เย้
อ๋อ
ละครเรื่องนี้สนุกสุดๆเลย
ไว้คราวหน้าเราพาแม่มาด้วยดีไหม
พ่อผมไม่ไหวแล้วปวดท้องมากเลย
ตอนนี้เหรอเออทางนั้นรีบไปเลยฝากด้วยนะ
นั่นเจ้าหญิงตัวจริงนี่นะสโนไวท์
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ลูซี่อย่าบอกนะว่าลูกก็อยากเข้าห้องน้ำเนอะลูซี่ลูซี่พรุ่งนี้เหนื่อยอีกวันนะ
แย่แล้วสิ
เจ้าหญิงสโนไวท์สโนไวท์อ้าวสโนไวท์อ้าวแล้วเจ้าหญิงหายไปไหนเนี่ยแล้วพ่อฉันหายไปไหนฉันมาไกลเลยเหรอโอ้โรงละครอยู่นั่นฉันจะไปทางนั้นฉลาดนะเรา
ลูซี่ลูซี่
มีอะไรหรือเปล่า
มีแน่ๆลูซี่ลูกผมหายไป
ฮะลูซี่หายเหรอ
ผมผิดเองที่ไม่ดูลูกให้ดี
ใจเย็นๆนะเราจะหาเธอกลับมาได้แน่
เดี๋ยวต้องไปหาดูบริเวณนี้ก่อน
ได้เลย
ข้าคือสโนไวท์อยู่ตรงนี้ถุงเท้าสะอาดเอี่ยมขาวดุจหิมะอ๋อฉันหิวจังโอ้ดีจังอร่อยจังหวัดดีน้องเหมียวอยากกินขนมไหมเจ้าเหมียวกลับมานะ
ลูซี่ เธออยู่ไหน ลูซี่
อืมอ่ะ ฉันเจอแล้ว ลูซี่เอ้าเออ
เออฉันไม่ได้ชื่อลูซี่
เออใช่ฉันผิดเอง อยากรู้จังว่าลูซี่ไปทางไหน
นี่เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว เออมันหายไปไหนอะ ไม่นะฉันมองไม่เห็นลูกโป่งของเราละครแล้วฉันไม่รู้ต้องไปทางไหน
แม่หนูระวัง
หนูขอโทษด้วยค่ะ
หนูต้องเดินดูทางนะรู้ไหมไม่งั้นจะบาดเจ็บได้
ขอโทษที่ทำกล่องตกค่ะ พ่อพ่ออยู่ไหนพ่อ พ่ออยู่ไหน
ลูซี่ ลูซี่ ลูซี่
นั่นพ่อ หนูอยู่ตรงนี้
โอ้ระวัง
ลูซี่
รอก่อน
ลูซี่
นั่นเกือบไปแล้วลูซี่พ่อห่วงที่เธอหายไปมากนะ
หนูขอโทษค่ะพ่อ
เราดีใจมากนะที่ลูกปลอดภัยแล้ว
ถ้าเธอเกิดหลงทางอีกครั้งให้จำสิ่งสำคัญที่อาจช่วยได้ เมื่อมีคนรวมตัวเยอะๆการถูกแยกจากพ่อแม่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ให้จับมือพ่อแม่ไว้ให้แน่นๆแต่ถ้าหลงทางขึ้นมาอย่ารีบวิ่งไปที่อื่น ควรหยุดอยู่ที่เดิมเพื่อรอให้พ่อแม่หาตัวเจอ ถ้าเห็นสถานีตำรวจหรือดับเพลิงให้รีบไปขอความช่วยเหลือ แจ้งชื่อกับพวกเขาชื่อพ่อแม่และข้อมูลอื่นๆรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วย เข้าใจนะลูซี่
หนูรู้ต้องทำยังไงค่ะ
นั่นสโนไวท์
ฮะสโนไวท์อยู่นี่เหรอ
เร็วเร็ว
ฮะพ่อคะเราไปหาสโนไวท์ด้วยกันนะ
ได้ไปกันเลยจ้า
สโนไวท์
<laughs>